สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พลังศรัทธาในช่วงของเปิดบ้านเปิดชีวิตคนดังครับเราจะมาพูดคุยกับเซียนพระคนดังระดับประเทศครับซึ่งถือว่ามีเรื่องราวชีวิตมากมายนะครับเส้นทางชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไรครับวันนี้ มีตำแหน่งเป็นรองนายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยครับคุณพิศาลเตชะวิภาคหรือว่าเจ้าของฉายาต้อยเมืองนนท์ครับสวัสดีครับต้อยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้ได้มาเยี่ยมเยียนนะฮะอยากรู้เรื่องราวชีวิตของพี่ต้อยครับวันนี้กับตำแหน่งปัจจุบันทำอะไรบ้างครับ
ก็ตอนนี้เป็นรองนายกสมาคมผู้ยมพระเครื่องพระบูชาไทยคนที่หนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นประธานชมรมพระเครื่องมรดกไทยครับ
แล้วชีวิตเป็นไงบ้างครับหมายถึงว่าเอ๊ะทำไมไม่มุ่งเรื่องการเมืองไปเลยตอน
ไม่ได้คิด
ครับ
ผมไม่ได้คิดเรื่องการเมืองเพราะว่า เราอยู่อย่างเงี้ยกันก็เวลามันก็ไม่ค่อยจะมี
อ่า
แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องนั้นเราก็คงจะไม่มีเวลา ให้เขาเต็มที่ นะครับแต่ถ้าเป็นที่ปรึกษามีอะไรอะไร หลากหลายรายละเอียดก็
แนะนำได้ใช่ไหมครับ
แนะนำได้ครับครับ
อืม และในเรื่องของตำแหน่งรองนายกครับ
ก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องงานประกวดพระ
ครับ
ทั่วประเทศ แล้วก็เป็นประธานกรรมการตัดสินพระ ทั่วประเทศนะครับซึ่งตอนนี้สมาคมเนี่ยมีงานมาก
ครับ
การประกวดพระเนี่ย มีแทบจะทุกอาทิตย์
อืม
แล้วก็หลายๆจังหวัดในเมืองไทยนะครับคืองานประกวดพระเนี่ยไม่ใช่ว่ามีที่นี่แล้วก็มีตลอดไป จังหวัดนี้อาทิตย์นี้
อ้าว
อีกจังหวัดอาทิตย์นี้จังหวัดอาทิตย์นี้ เพราะในกรุงเทพมหานครนี่ก็ไม่มากนะฮะ ก็เพียงแต่ว่าปีนึงก็ไม่กี่ครั้ง
ครับ
เพราะว่าโดนกระจายงานไปทั่วประเทศ
อืม
เราก็ต้องเดินทางไป
แล้ว เรียกว่าเหมือนกับเป็นการกระจายรายได้เหมือนกับสร้างให้แต่ละภูมิภาค
ใช่อันนี้ส่วนหนึ่ง
ตื่นตัวในเรื่องของพระเครื่องนะครับ
อีกส่วนหนึ่งก็เป็นการกระตุ้น
ครับ
แล้วก็เป็นการ อนุรักษ์นะครับหรือว่าเป็นการรักษาสมบัติของชาติ
อืม ครับ
คือพระเนี่ยก็เปรียบเสมือนมรดก นะฮะมรดกของชาติเพราะคนไทยเราเนี่ย จะเรียกว่า 70-80% เนี่ยเรานับถือศาสนาพุทธ
ครับ
นะครับ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติแล้วก็พระนี่มันเกี่ยวกับเรื่องพุทธศาสนา และความเชื่อถือก็อีกเรื่องหนึ่ง นะครับความศรัทธาก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับ
แต่สมาคมพระเครื่องเองเนี่ย ก็ถือว่า สร้างมาตรฐานให้กับวงการพระเครื่องยังไงบ้างไหมครับ
คืออันเนี้ยสำคัญ
ครับ
คือในสมัยก่อนเนี่ยเราไม่มีสมาคมเนี่ยต่างคนต่างก็เล่นพระมันก็ เปะปะเปะปะไป
อ่าครับ
นี่เราก็จะดึงคนพวกเราเนี่ยมาคนที่มีความคิดเดียวกันเนี่ยมารวมเป็นกลุ่มเป็นก้อนขึ้นมา
อืม
อย่างน้อยก็เป็นการรักษาเป็นการจรรโลง การเล่นพระไว้
ครับ
นะครับแล้วก็การเล่นพระที่ดีก็ต้องเล่นให้ถูกทาง
อืม
ไม่ใช่ว่าต่างคนต่างเล่นมันก็ควรจะมีการแยกหมวดหมู่ มีความสำคัญของพระแต่ละชนิด
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วการแบ่งพระเนี่ยมันมีตั้งแต่สมัยโบราณโบราณมาแล้ว
อืม
ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5สมัยรัชกาลที่5เคยมีการประกวดพระ
อ๋อเหรอ
มีฮะมีเป็นมา100
โอ้โห
ปีแล้วมี
อ๋อ
แต่การประกวดพระนั้นไม่เหมือนการประกวดพระสมัยนี้ ในสมัยรัชกาลที่5เนี่ยก็มีการประกวดพระคือ ส่วนมากจะเป็นพระพุทธรูป
อ๋อ
พระบูชาไม่ใช่พระเครื่อง
ครับ
แล้วประกวดอะไรประกวดเอาพระสวยมาขัด
อืม
มันแต่งขัดให้สวยงาม ให้สุกเหมือนทองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
นะฮะมีการขัดใครขัดได้ดีก็ได้ชนะเลิศไป
ครับ ครับ
ส่วนมากก็จะเป็นพระพุทธรูปที่สมัยเก่าๆไม่ว่าจะเป็นสุโขทัยเชียงแสนอู่ทองอะไรพวกนี้
ครับ
ก็จะมาขัดกันหมดนะสมัยนั้นมีการประกวดกัน
อืม
สมัยนี้การประกวดพระก็หลายหลาก มีทั้งพระพุทธรูปมีทั้งพระเครื่อง เหรียญคณาจารย์แล้วก็มีเครื่องราง
อืม
ว่านดินชินผงมีหมด นะฮะ ซึ่งการประกวดพระในสมัยก่อนประกวดขัด <coughs> แล้วก็ต่อมาก็มาประกวดพระไม่กี่ชนิดอาจจะ 100 ชนิด100
ครับ
ประเภทนะฮะ
ครับ
สมเด็จวัดระฆังสมเด็จบางขุนพรหมอะไรเงี้ยก็ถือว่าอย่างละประเภทประเภทไปแต่ในนี้ แทบจะ 2-3 พัน ชนิด ต่อครั้ง
อืม ต่อการประกวดหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับอืม
หนึ่งครั้งก็ต้องใช้คณะกรรมการตัดสินพระเนี่ยอย่างน้อยๆ 300-400 คน
อืม
งานตัดสินพระงานแต่ละงาน นะฮะเพราะฉะนั้นการประกวดพระเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ นะทุกวันนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับ
อืมเห็นว่าได้แล้วก็จะมีใบ cer ให้
คือพระองค์ไหนที่ติดรางวัลเนี่ยฮะก็จะมีใบ
ครับ ครับ
certificate หรือว่าใบประกาศนียบัตร
ครับ
รับรองให้
อืม
ว่าพระของคุณเนี่ยสวยกับเขา
อืม
สวยอันดับ1สวยอันดับ2อันดับ3อันดับ4อะไรอย่างเงี้ย
อย่างน้อยได้การันตีละ
อย่างน้อยก็เป็นการการันตีว่าการประกวดพระแต่ละครั้งเนี่ยเราจะใช้กรรมการที่ถือว่ามีคุณภาพ
อ่าครับ ครับ ครับ
มีมาตรฐาน
อืม
ที่ มหาชนยอมรับในยุคนี้
ครับ
คณะกรรมการที่ดีที่สุดก็ของสมาคม
อืม
ถือว่าเป็นที่ยอมรับ
อืมเพราะหลายๆคนก็จะแบบร่วมกับสมาคม
ครับ ครับ
อ่า
ส่วนมากที่จัดเนี่ยคนก็นึกว่าสมาคมจัดไม่ใช่สมาคมสนับสนุนทั้งนั้น
อืม
เหมือนการประกวด นางงามอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะฮะ ซึ่งจังหวัดไม่ได้เป็นคนจัด
ความน่าเชื่อถือสำคัญนะครับ
อันนี
อืม้
หมายถึงว่า เรามีคณะกรรมการแล้วก็มีความอย่างที่ว่าอย่างคุณหนุ่มว่าเนี่ยมันความเชื่อถือ
อืม ครับ
นะครับ ให้ความเป็นธรรม
ครับ
แล้วพระเนี่ยต้องถูกต้องตาม การเล่นแบบสากล นะครับไม่ใช่ว่าประกวดพระอะไรก็ได้เอาเป็นพระที่มีรูปร่างลักษณะเหมือนกันติดที่1
อืม
2 3มันไม่ใช่
อืม
พระอายุ100 ปีก็ต้อง100 ปีพระอายุ200 ปีก็200 ปีอายุ1,000 ปีก็1,000 ปีอายุ50 ปีก็50 ปี
อืม
มันต้องเป็นประเภทเดียวกันนะครับแล้วขึ้นอยู่สำคัญที่สุดคือพื้นฐานต้องอยู่ในความถูกต้องคือความแท้
อ่า
คือเอาพระแท้มาประกวดกันนะว่างั้นเถอะ
ครับ
พูดง่ายๆฮะ
อืมมันก็จะ ตัดปัญหาเรื่อง
หลายๆอย่าง
อ่า
หลายๆอย่าง เพราะว่า
ปลอมบ้างเก๊บ้างเนี่ยฮะ
<laughs> คือพูดง่ายๆอ่ะ
<laughs> ครับ
พระที่เข้าประกวดเนี่ย เป็นพระที่สามารถจะหมุนเวียนได้ตลอดเวลา
อืม
สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินเงินทองได้ ไม่ใช่ประกวดแล้วพระองค์นั้น ทำอะไรก็ไม่ได้
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะการเล่นเนี่ยหลักสากลเนี่ยเราไม่ใช่ว่ามันเป็นพุทธพาณิชย์นะ หลักการเล่นของพระเนี่ยถามว่าพื้นฐานการเล่นพระเนี่ยพระนี่มีคุณค่าในตัว
ครับ
มีราคาในตัว คนที่อยากจะได้อยากจะหา
ครับ
หนึ่งได้พุทธคุณ สอง มีการแลกเปลี่ยนมีการสังสรรค์มีการสังคม
อืม
สามเดือดร้อน ต้องการใช้เงิน อันนี้แน่นอน <laughs> ครับ
<laughs> อ่ามันก็ ช่วยในความทุกข์ยากได้นะครับ
โอ้พระนี่ประเสริฐสุด
<laughs> อ่ะ ผมขอย้อนถามไป
ครับ
ชีวิตของพี่ต้อยสมัยเด็กๆ เป็นไงบ้างครับ
เมื่อสมัยเด็กๆผมก็เหมือนเด็กๆทั่วไปนะแต่ว่าการเล่นพระเนี่ยผมขอเกริ่นไว้ก่อนว่า
ครับ ครับ
คนที่อยากจะเล่นพระหรือที่คนที่ชอบพระเนี่ยมันจะต้อง เป็นด้วยตัวเอง
อืม
คือเป็นด้วยตัวเองคืออะไร ไม่ใช่อยู่ๆเล่นพระเป็นด้วยตัวเองคือความรักพระ อยากจะเห็นพระอยากชอบพระอยากจะสะสมพระหรืออยากจะมีพระ
อืม
อะไรเงี้ยมันจะเกิดขึ้นด้วยตัวเอง
ครับ
แล้วเราก็จะมีเข็มทิศที่เราจะมุ่งไป
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อย่างผมสมัยเด็กๆเนี่ย ก็เหมือนกับเด็กทั่วๆไป แต่ชอบเด็กบางคนชอบสะสมสแตมป์
อืม
เด็กบางคนสะสมหินกรวดพลอย สะสมตุ๊กตา สะสมอะไรก็ได้ไอ้สะสมไอ้พวกของเล่นที่ กำลังนิยมในทีวีอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะพวกกาโม่อะไรสมัยก่อนนะ แต่อย่างเรานี่ชอบสะสมเพราะว่า เราชอบของเก่า ตอนเด็กๆเนี่ยเวลาเราไปจังหวัดไหนเนี่ย มันมีความรู้สึกว่าถ้าจังหวัดไหนที่มันมีโบราณสถานเนี่ยอย่างอยุธยาลพบุรีมันรู้สึกมันตื่นเต้น
อ๋อ
มันของเก่าเนี่ยรู้สึกมันดูแล้วมันเข้มขลังมันอะไรเนี่ย
ครับ
ประกอบกับ คุณพ่อผมเป็นข้าราชการ แล้วก็ชอบสะสมเล่นพระแล้วก็มีการสังคมกับพวกนักเล่นพระในสมัยนู้นส่วนมากก็จะเป็นข้าราชการด้วยกัน
อืม
ก็ทำให้เราได้เห็นว่าเขามีการมานั่งคุยเรื่องพระเรื่องพุทธคุณเรื่องความหายากเรื่องอะไรต่างๆแล้วเราเป็นคนที่ชอบอะไรที่โบราณโบราณก็เลยเกิดความ
ครับ
นิยมชมชอบ เวลาผู้ใหญ่คุยบางคนเขาบอกผู้ใหญ่คุยก็เบื่อ แต่เราฟังแล้วเลยยิ่งสนุก
อ่าฮะ
แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนแล้วก็มีการ บอกพระนี่หายากและพระนี่ของจังหวัดนี้เนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยพยายามศึกษา
อืม
จนกระทั่ง เข้ามาเรียนในกรุงเทพ มันก็ได้เปรียบเพราะในกรุงเทพมันมีสนามพระใหญ่
ท่าพระจันทร์เนี่ย
สมัยนั้นก็คือสนามวัดมหาธาตุ
อ่า
ท่าพระจันทร์ยังไม่มี
ครับ
วัดมหาธาตุสมัยนั้นไม่วัดมหาธาตุไม่ใช่ที่ตั้งสนามพระหรือเป็นแผงลอยอะไรอย่างนี้นะสมัยก่อนก็จะเป็นร้านกาแฟ
ข้างในวัดเลยนะครับ
ในวัดมหาธาตุนะแต่ว่าด้านอุโบสถหลวงพ่อนาค
ครับ อ่าฮะ ครับ
ด้านมหาวิทยาลัยไม่ใช่ตรงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะติดกับมหาวิทยาลัยศิลปากร
อ่า
ซึ่งตอนนี้ปิดไปหมดละ
ครับ
สมัยนั้น จะเข้าไป ก็เป็นคนกลุ่มหนึ่งแต่ก็ถือว่ากลุ่มใหญ่ที่สุดในทุกจังหวัดในที่เมืองไทยมี
อืมครับ
แล้วพระก็หลากหลาย ส่วนมากสมัยนั้นก็มีการเล่นพระที่เลือกได้
อืม
นะผมเป็นเด็กนักเรียนสมัยนั้นเรียนหนังสือก็ บางคนเพื่อนเขา โรงเรียนเลิกก็กลับบ้านไอ้เราก็หิ้วกระเป๋าไปสนามพระหรือบางทีพูดง่ายๆว่า
<laughs>
บางคนหนีโรงเรียนไปดูหนังดูอะไรต่างๆไอ้เราหนีโรงเรียนไปเข้าสนามพระ
ครับอ่า
แล้วก็ความคุ้นเคยก็รู้จักนักเล่นพระ ระดับที่เราเรียกว่าระดับตั้งแต่ระดับพ่อเราลงมาจนถึงระดับพี่เพราะเราเด็กเนี่ย
ครับ
ไอ้ระดับน้องเราคงไม่มี
อ่า
มันก็เลยมีการ คลุกคลีคุ้นเคย แล้วก็สำคัญที่สุดคือ เรารู้ว่าพระมันมีคุณค่ามีราคาเพราะเขาซื้อขายกัน
อืม
ใช่ไหมฮะ บางคนชอบพระแต่ไม่รู้หรอกว่าพระเนี่ยเขาเล่นกันเท่าไหร่เท่าไหร่แต่ตรงนั้นมันเป็นเหมือนกับ ตลาดหุ้นอะ เราพูดง่ายๆนะได้รู้ความเคลื่อนไหวว่าพระแต่ละองค์แต่ละองค์เนี่ยนะตอนนี้เขาเล่นกันเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
อืม
นะ
ตอนนั้นพี่ต้อยซื้อขายราคายังไงฮะ
ยังตอนแรกยัง
อืม
ก็ชอบก็ไปยืนดูชอบยืนดูผู้ใหญ่
อ่าฮะ
บางทีก็ทำไปตีสนิทอะไรกับเขานะ
ครับ
ไอ้ชอบมากๆตอนไหนรู้ไหม ตอนหยิบพระพ่อไปขายได้ตังค์เลย
<laughs> พอรู้ไหมฮะพอรู้ไหม
ไม่รู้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 
ไม่รู้
เว้ยถ้ารู้ก็จะไม่ให้ขาย ไม่ได้ตังค์แล้วเกิดความรู้สึกว่าโอ้โห พระนี่วิเศษเลยนะ
อ่า
นั่นแหละเราก็เลยทำให้เรา รู้ว่าถ้าเรามีตังค์เนี่ยถ้าเราจะซื้อพระหรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องซื้อในราคาอะไรแต่อะไร
อ่า
เขาซื้อขายกันยังไงไง
ครับ
ก็เล่นพระมาตั้งแต่เป็นเด็กนักเรียน เป็นเด็กนักเรียนนะ
แล้วเพื่อนเพื่อนว่าไงครับเพื่อนแซวครับ
คือเพื่อนในโรงเรียนเนี่ย
ครับ
น้อยคนที่จะเล่นพระมีผมเนี่ยเล่นพระอยู่คนสองคนในทั้งโรงเรียนเนี่ยมันก็จะมีแค่นั้นอ่ะ
อ่า ครับ
จะมาได้เพื่อนข้างนอกเยอะ
อืม
นะฮะ พอเล่นพระไปในระหว่างเรียน แล้วก็พอจบมัธยมปลายก็มาต่อมหาวิทยาลัย ก็ยังเรียนอยู่ ก็มี มาเจอเพื่อนสนิทกันก็มี 4-5 คน
ครับ
แต่คนที่มีชื่อเสียงทุกวันนี้คือพยับคำพันธ์
อ่า
นะฮะนั่นนะก็มีชื่อเสียง
ครับ
ในระยะ หลังจากที่โตเป็นหนุ่มกันแล้วก็ต่างคนต่าง
ครับ
มีชื่อมีอะไรอยู่ในสังกัด
อืม
ซึ่งตอนนั้นก็ต่างคนต่างโนเนมก็คบกันมาตั้งแต่สมัยถ้าคิดระยะเวลาคบกันมาเนี่ยจนถึงวันนี้ ต้องมี50 ปีนะ
ครับ
ผมกับคุณพยับเนี่ย คุณพยับคุณช้างศรีย่านเสียไปละ คุณหม่อมศรีย่านเสียไปละ
ครับ
คุณประเสริฐขันธ์จำนงเสียไปละเหลือผม2 คน
อืม
คุณพยับกับผมทีนี้คุณพยับก็เป็นนายกสมาคม
นายกก็เบอร์หนึ่งเบอร์สอง <laughs> ครับครับอ่า
ก็อยู่ด้วยกันมา แล้วก็มาเปิดชมรม พระที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตอนนี้คือชมรมพระเครื่องมรดกไทย
ครับ อืม
แล้วก็ เริ่มก่อตั้งรวบรวมสมาคมจริงๆสมาคมเนี่ยมีมาก่อน ผมกับคุณพยับ มีมาตั้งแต่รุ่นก่อนรุ่นพี่ๆรุ่นพ่อ ตั้งแต่อาจารย์ปรีชาดวงวิชัย
ครับ
นะฮะเป็นนายกสมาคมแล้วก็มีการรวบรวม แต่ตอนนั้นก็รวบรวมได้ไม่มาก ก็ในต่างจังหวัดไม่ต้องพูดถึงไม่มี
อืม
นะครับ ต่อมาก็มาถึงอาจารย์รังสรรค์
ครับ
ต่อสุวรรณ
ครับ
ก็เป็นนายกสมาคมอยู่พักหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นคุณบุญเสริม แล้วก็จนถึงมาคุณพยับ
อืม
นะครับซึ่งสมัยคุณพยับเนี่ยก็เป็นการรวบรวมนักเล่นพระซึ่ง พูดง่ายๆว่าเป็นคนที่ เล่นพระแนวทางเดียวกัน
อืม
สะสมพระ แล้วก็มีหมุนเวียนเปลี่ยนมืออะไรต่ออะไรกันอย่างเงี้ย แต่ว่าพื้นฐานต้องเล่นพระแท้
อืม
พระที่มหาชนยอมรับ
ครับ
นะฮะ คือการเล่นพระเนี่ยถ้าเล่นถูกทางเนี่ย ต้องเล่นพระที่มหาชนยอมรับไม่ใช่ว่าเราเล่นคนเดียว ของเรานี่แท้อยู่คนเดียว คนอื่นไม่สนใจแล้วก็ไปบอกของคนอื่นเก๊ของเขาแท้ พระนี่จริงๆเนี่ยพระเก๊พระแท้เนี่ย มันดูไม่ยากหรอก
ครับ
มันไม่ใช่ดูว่าเก๊แท้ ดูว่าซื้อขายได้ไหม
อืม
ใช่ไหม ถ้าพระแท้ไปขายที่ไหนก็ได้ซื้อจากกรุงเทพไปขายเชียงใหม่ก็ได้ เพราะมันเล่นแนวทางเดียวกัน
อืม
แต่ถ้าคุณเล่นคนเดียวหรือว่าคุณเล่นในกลุ่มคุณคุณซื้อขายกันในกลุ่มพอออกนอกกลุ่มแล้วมีใครซื้อละ ใช่ไหมเพราะฉะนั้น
ครับ
อะไรก็ตามเนี่ย การเล่นการสะสมเนี่ย ฝรั่ง เขาเล่นเป็นพวกแอนติก
อืม
ของเก่าเนี่ยมันต้องเฉดเดียวกัน มันต้องประเภทเดียวกันที่ซื้อขายกันระหว่างประเทศยังซื้อได้เลย ใช่ไหมฮะ พวกนี้มันมีมาตรฐาน มันมีคนดู มีสถาบันรองรับ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามเนี่ยพระเครื่องเราก็
อืม
พระเครื่องเมืองไทยมันก็เหมือนกัน
อืมสมัยตอนเด็กๆพี่ต้อยคิดไหมว่าวันหนึ่งโอ้ยจะต้องมาเป็นเซียนพระอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ไม่คิดเลย
อ่า
เล่นเพราะชอบ
ครับ
แต่พอเล่นไปนานๆเข้าความกว้างขวางความรู้จักคนมันเริ่มมาก
อืม
เจอใครก็ทักทาย แล้วพอคนรู้ว่าเราอยู่ในวงการพระ ก็เลยทึกทักว่าเรามีความรู้ความสามารถ
อืม
ก็เลยจำเป็นจะต้อง ทำตัวให้เหมือนกับที่เขามอง
อืม
ไม่ใช่เขาให้เอาอะไรมาดู เอา ดูไม่ออกเดี๋ยวขอปรึกษาพวกนะ
ครับ
อ้าว แล้วเอ็งเก่งได้ไงวะเอ็งรู้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ซึ่งอันนี้แหละที่ทำให้เราต้องมีความแอคทีฟ มีอะไรการค้นคว้าศึกษา แล้วพระเนี่ย เล่น อย่าไปเล่นฟัง
อืม
อย่าไปเล่นเชื่อ
ครับ
เอาเหตุเอาผลเข้ามาประกอบ เอาหลักวิทยาศาสตร์เข้ามาประกอบ
อืม
เอาประวัติศาสตร์เข้ามาประกอบ
ครับ
ใช่ไหมฮะ อย่างพระบางองค์เขาบอกเนี่ยอายุเป็นพันปี แต่กุนู่นแก่เนี่ย ถ้าเราไปดูสถานที่เนี่ยเราดูแล้ว มันสร้างยังไงก็ไม่ถึงพันปีเพราะฉะนั้น คนรุ่นเก่าเล่าฟังว่าเป็นพันปีก็อาจเป็นความเชื่อของเขา แต่ด้วยเหตุผลจริงๆอาจจะ700
อืม
ปีก็ได้ ใช่ไหมฮะ
ครับ
เพราะว่า โบราณสถานที่พระกูแตกเนี่ยมันสร้างมา700-800 ปีเนี่ยอย่างกรมศิลป์เนี่ยเขามองมันเขารู้แล้วว่า ยุคสุโขทัยอู่ทองยุคเชียงแสนเนี่ย แล้วก็ประมาณการว่าอายุกี่ปีกี่ปี ไม่ใช่ว่าพระเชียงแสนบอกอายุ พันกว่าปีเนี่ยมันก็โม้ละ ซึ่งความจริงแล้วเมืองเชียงแสนมันตั้งมายังไม่ถึงพันปี
อืม
ใช่ไหมฮะ มันก็อย่างเงี้ย
แต่พระเครื่องก็เปรียบเหมือนกับได้เรียนศึกษาประวัติศาสตร์เลยนะครับ
ทั้งพระเครื่องทั้งพระพุทธรูปเหมือนกัน
ครับอ่า
คือพระแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ย สร้างแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยศิลปะอาร์ตเนี่ย ไม่เหมือนกัน
ครับ
อย่างสมมติว่า พระสมัยทวารวดีเนี่ย ศิลปะก็จะต้องออกหน้าตาเบอร์บะเบอร์บะหนาตาปากหนา
ครับ
ตาโปนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นพระศกใหญ่ เรารู้ละพระถ้ามาออกศิลปะเงี้ยเป็นพระพันกว่าปีละมอญสร้าง
อืม
ก็คือพระทวารวดี
อืม
แต่ถ้าพระหน้านางคางหยิก เข่ากว้างยิ้ม นะฮะเม็ดพระศกเรียงสวย อ้าวเนี่ยสุโขทัย
อืม อ๋อ
นะฮะแต่ถ้าเผื่อว่าเป็นพระนั่งหน้าตาเคร่งขรึม นะฮะเคร่งขรึมดูเสมือนพึงเนี่ย
ครับ
แล้วก็ล่ำสันเนี่ยอู่ทอง
อืม
เพราะว่าอู่ทองเนี่ยเรารับอิทธิพลของขอม ขอมหน้าตาจะเคร่งเครียด นะ แล้วก็อยู่ในยุคสมัยสงครามอะไรเงี้ยมันก็ประมาณว่ากันไป นะฮะซึ่งพระแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ย ยัง ทำไม กรมศิลปากรมองปุ๊บมันเขารู้ว่าอันนี้สร้างในสมัยพุทธศตวรรษที่เท่านั้นเท่านี้
ครับ
อายุกี่ปีกี่ปีเพราะเขาเรียนเขาดู เหมือนเราอะ เดินไปสู่การค้าเห็นใครแต่งตัวโอ้นี่คนรุ่นเก่า ใช่ไหมคนรุ่นเก่าแต่งตัวเสื้อผ้าไม่ทันสมัย
<laughs> ครับ ครับ
นี่เด็กรุ่นใหม่ใหม่จ๋าเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็บอกยุคบอกอายุได้ ใช่ไหมฮะมันเช่นเดียวกันทุกอย่างมันเปรียบเทียบกันได้หมด
อืม อืม
นะครับ
อืม
พระก็เช่นกันยิ่งเล่นยิ่งสนุก ยิ่งสะสมยิ่งสนุก แต่บางคนเนี่ย เล่น ตามเพื่อน
อืม
เพื่อนเล่นเห็นเพื่อนเล่น เรามีตังค์เหมือนเพื่อนเราอยู่ในสังคมเหมือนเพื่อนเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เล่นเราเชย เราต้องเล่นถามว่ารักไหมไม่ได้รักหรอก
<laughs>
เล่นตามเขาอย่างนึง
ครับ
แล้วก็เล่น เล่นเพราะต้องการ ที่จะมีรายได้
อ่า
นะเล่นเพื่อหลักเศรษฐกิจหลักเศรษฐศาสตร์ ซื้อมาขายไปมีกำไรขาย แต่จะซื้อต้องระวัง
อืม
นะ อย่าให้ผิดพลาด อันนี้อย่างหนึ่งกับเล่นใจรักอีกอย่าง
อืม
นะเพราะการเล่นพระนี่มัน มีหลายๆอย่าง ซึ่ง แต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน แต่ถ้าคุยกันในเรื่องพระเนี่ย มันก็คือหลักเดียวกัน
อืม
นะสมเด็จ เนื้อผง
ครับ
นะสามชั้นฐานใหญ่ก็พิมพ์ใหญ่ ใช่ไหม ถ้าเผื่อว่าสามชั้นเล็กมีขีดแซมก็ฐานแซมอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อืม
มันก็ต้องเป็นมาตรฐาน นะครับต้องคุยเหมือนกัน ราคาคุยเหมือนกันความหาง่ายหายากหาง่ายคุยเหมือนกัน เทียมกับแท้
อืม
ก็ต้องเหมือนกันเนี่ยสำคัญ
เคยโดนแบบซื้อมาละเกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห ใครบอกไม่โดนอย่าไปเชื่อ โดนทุกคนครับ
<laughs> อ่าฮะ
โดนมากโดนน้อยนะ
อ่า
ส่วนมากโดนเพราะในสิ่งที่เรารู้ไม่จริง
อ๋อ
โดนในสิ่งที่เราโลภ โดนในสิ่งที่ของใหม่ๆออกมาที่โอ้โห คนทำเนี่ย เก่งมาก นี่ แต่ของจริงของแท้เนี่ยพออยู่ไปมัน ก็ฟ้อง ไม่จีรัง
อืม
มันแยกแยะออกได้ เหมือนเพชรสมัยก่อนเพชรเทียมออกมาโอ้โหใครก็โดนร้านค้าก็โดน แต่ในนี้พอเข้ามาดูไม่ต้องส่องกล้องดูปุ๊บก็รู้แหละ
อ๋อ
เพราะมันเคยโดนมา
แต่สิ่งที่พี่เห็นพี่ต้อยให้ความรู้ทางออนไลน์เนี่ย
ครับ
เหมือนกับห้องสมุดเคลื่อนที่เลยอะ แบบ
<laughs>
อธิบายได้เป็นฉากๆเลยอะครับ
ก็ความเคยชิน
ครับ
คือใช้ความธรรมชาติที่สุดถ้าเราจะเช่าพระองค์ไหนเราจะดูอะไรบ้างอ่ะ
อืม อืม
เพื่อไม่ให้เราคือพระเนี่ย ไม่มีใครรู้มาก่อนหรอก นอกจากคุกคี
ครับ
ใช่ไหม ถามว่าพระเนี่ยมันมีสองอย่างเก๊กับแท้
ครับ
ทำไมจะหนีเรื่องเก๊ได้
อืม
เราก็พยายามศึกษาของแท้มากๆว่าของแท้มันมีอะไรบ้าง นี่แหละคือสิ่งที่ เหมือนเป็นตำรา
อืม
เป็นสิ่งที่ชี้แนะสำหรับคนรุ่นหลังว่า ถ้าเผื่อคุณจะเช่าพระพวกนี้นะคุณควรจะดูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อืม
บางครั้งของเก๊มันไม่มีของแท้มันมี หรือบางทีของเก๊มันมีของแท้ก็มีแต่ว่ามันมีคนละอย่าง มันมีโดยธรรมชาติกับจงใจ
ครับ
เพราะฉะนั้นอะไรต่างๆเนี่ย มันก็เหมือนเราเรียนหนังสือ คนแต่งตำราเรียนเนี่ยเขาต้องรู้จริง เขาจะเขียนเรื่องประวัติศาสตร์ชาติไทยก็ต้องเขียนมาตั้งแต่สมัย ย้ายถิ่นฐานมาจากนู่น เมืองจีน
ครับ
ใช่ไหมมาเป็นไทยน้อยไทยใหญ่อะไรต่ออะไรเงี้ย เขาต้องรู้จริงเพราะประวัติศาสตร์มันมี มันเขียนมา พระก็เหมือนกัน
ครับ
ของจริงมันแตกกุมาเมื่อไหร่อะไรยังไงใครสร้างหรืออะไรเงี้ยมันมี การที่บันทึกอะไรไว้ แล้วสำคัญที่สุดคือภาพลักษณ์ของพระเนี่ย ของจริงของแท้เนี่ย มันสามารถจะแยกแยะได้
อืม
ใช่ไหมฮะแยกแยะได้ เรื่องราคาเนี่ย มันก็เป็นหางเช่งในตลาด มันก็เหมือนหุ้นนะ
อืม <laughs> อย่างพระใหม่เนี่ยทางสมาคมดูแลยังไงบ้างไหมครับ
ครับ ก็ดูหมดนะฮะทั้งใหม่ทั้งเก่า
อ่า
คือเดี๋ยวนี้นะฮะ ถามว่าคนเล่นพระใหม่เยอะไหมเยอะมาก
ครับ
ถามว่าทำไมใหม่ๆเล่นนะ ก็ใหม่ๆมันดูง่ายอ่ะมันเพิ่งออกมามันเก้ไงมันรู้
มันก็ อ่า
คือของออกมาใหม่ๆเนี่ยเขาดู เขารู้ของมันออกมาไง
พิธีกรรมเนี้ยอ่า
พอผิด พอคือพระชุดนั้นท่านนิยมขึ้นมา
อ่า
แล้วมันมี เข้ามาแล้วมันผิดแผกแต่ก็ไม่อ่านหนังของเก๊
อืม
แล้วของใหม่เนี่ยมันมีมากพอสมควรที่จะหมุนเวียน
อ่า
นะ แล้วราคาไม่สูงนัก แต่ก็เป็นบางอย่างนะบางอย่างของใหม่เนี่ยโอ้โหราคาพุ่งปู๊ดเลย
แต่ย้อนกลับไป เป็น10 ปีฮะที่จตุคามดังๆตอนนั้นเนาะครับ
ปีพ.ศ.
57ป่ะฮะ
2555
56 57มาประมาณนั้นว่า
จตุคามนี่ก็เริ่มดังมาตั้งแต่ปี30นะ
ครับ อ่า
30นั้นรุ่นแรก ที่เป็นของขุนพันธ์สร้าง
อ่าครับ
แล้วก็ดังมาเรื่อยแต่ว่าก็ไม่ฉูดฉาด จะมาดังหนักก็ตั้งปี248 248 49นะ
ครับ
จนกระทั่งมาสุดท้ายมา50 51เนี่ยเริ่มคลายแล้ว
อืม
นะครับพระจตุคามเนี่ยทำออกมาเยอะ
ครับ
นะครับ ถามว่า องค์จตุคามนั้นเก่งไหมเก่ง ตามตำราตามตำนาน
ครับ
พระโพธิสัตว์เนี่ยเก่งอยู่แล้ว นะครับ พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนั่นก็คือจตุคามรามเทพ ซึ่งแล้วแต่สถานที่จะเรียกกัน
ครับ
นะฮะ ซึ่งถามว่า ทำไมขึ้นแล้วตกก็สร้างกันมากเหลือเกิน
เหมือนกับ demand supply
คือใช่คือพออะไรขึ้นมาพอฮือฮาแล้วต่างคนต่างสร้างต่างคนนะพระจตุคามเนี่ย
มันเยอะไปฮะ
ถ้าเกิดว่าจตุคามเนี่ยแตกจากกรุหรือแตกจากวิหารแตกจากอะไรมาที่เดียวเนี่ยคือมันมีจตุคาม
อืม
แล้วถ้าเล่นอันนั้นอันเดียวเนี่ย รับรองทุกวันนี้ราคาจะแตะต้องไม่ได้เลยสูง
อืม
แต่จตุคามเป็นพระที่ สร้างขึ้นมาแค่ปี30ใช่ไหมแล้วคนที่คิดว่าจะเอาดังแบบ30ก็สร้างกันต่อมาเรื่อยๆๆๆๆกลายเป็นพระใหม่ที่แพง
อืม
พระใหม่ที่อยู่ในคราบของพระเก่า คือประวัติศาสตร์เขามี เป็นสมัยศรีวิชัย
ครับ
ใช่ไหมฮะ อายุเป็นพันปี ซึ่งเอาตัวนั้นอะ มาสร้างเป็นองค์พระจตุคาม เอาประวัติของท่านมาเอาความดีของท่านมา
ครับ
เอารูปลักษณ์ของท่านมา ก็ถือว่าเป็นพระใหม่ที่ไว
อืม
โตไว แล้วก็ดิ่งไว
อย่างพี่ต้ามองยังไงบ้างตลาดพระเครื่องปัจจุบันเพราะว่าอย่างฮ่องกงมาเลเซียก็ นิยมมาเช่าพระในไทย
คือสมัยก่อนเนี่ยคนเล่นพระไม่มากนะ
ครับ
วงการก็อยู่ได้
อืม
วงการก็ยังคึกคักในกลุ่ม ในจำนวนคนเท่าที่เล่นพระ แต่ทุกวันนี้พระเครื่องเนี่ยของไทยเนี่ย ไปอินเตอร์ไปถึงเมืองนอก
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเมืองจีนสิงคโปร์ แม้กระทั่งมาเลเซียฮ่องกงไต้หวัน ไปถึงอเมริกา
อืม
พระไทยไปหมด เด็กรุ่นใหม่ก็เล่นพระขึ้นมาเยอะ คนเก่งก็มีเยอะ
อืม
คนมีเงินก็มีเยอะ วงการพระไม่ต้องพูดถึงไปได้สบาย ไปได้ดีกับเก่าด้วย
อืม
นะครับแต่ว่ามันจะเสียก็ตรงที่ หาคนที่ ชี้แนะถึงการเล่นพระที่ถูกต้องเนี่ยไม่ค่อยมี
ครับ
เดี๋ยวนี้กลายเป็นพาณิชย์กันไปหมด เดี๋ยวนี้สิ่งที่ถามว่า พระองค์นี้ ดียังไง หายากยังไงไม่ ถามคำแรกคือเล่นกันเท่าไหร่ กลายเป็นอย่างนี้แล้วในสมัยก่อนเนี่ยเขาหาพระกันเนี่ยที่เราเรียกกันว่านักเลงพระนักเลงพระเนี่ยคือสมัยก่อนนักเลงมันตีรันฟันแทง
ครับ อืม
ใช่ไหมชอบของเหนียวของอะไรเนี่ยก็พยายามค้นหาของที่มีพุทธคุณที่คุ้มครอง แล้วก็เรามาเลยมาถึงเมตตา มาแคล้วคลาดมาอะไรกันพยายามหาพระที่
ครับ
เป็นลักษณะอย่างนี้เข้ามา เพราะฉะนั้นการเล่นในสมัยก่อนการเล่นสมัยนี้ต่างกันสมัยก่อนเนี่ยเอาพุทธคุณ เอาแรง ฤทธิ์อิทธิฤทธิ์ สมัยนี้ เอาอิทธิพลของ <laughs> การค้า <laughs> มันต่างกันเพราะฉะนั้น การเล่นพระเนี่ยบางครั้งมันก็เพี้ยนไป
อืม
นะครับบางครั้งมันก็ไม่สนุก ในสมัยก่อนเนี่ย การเล่นพระเนี่ยเล่นพระที่หายากจริงๆ ยิ่งพระเก่าเท่าไหร่ก็ยิ่งมีราคา อันนี้คือเป็นหลักสากลของทั่วโลก
ครับ
ของเก่าของหายากเนี่ยมันจะแพง
อืม
แต่ทีนี้ของแพงคือของสวย ของที่ไม่ได้ใช้ไม่ได้ทำมันก็เป็นแต่ของใหม่ทั้งนั้น ใช่ไหมเลยก็ทำให้พวกของเกจิอาจารย์รุ่นใหม่ๆเนี่ย สูงขึ้น ครับ
อืม พระเครื่อง ให้อะไรกับพี่ต้อยที่ผ่านมาครับทั้งชีวิตเนี่ยครับ
เยอะมาก
ครับ
นะครับ พระเครื่องเนี่ยหนึ่ง ให้ความ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นผู้น้อยเนี่ย ที่สามารถจะมาเจอกัน
อืม
ในบรรทัดฐานเดียวกัน
ครับ
การมี seniority มีอาจารย์มีคนฝึกปรือ มีความอดทนของตัวเอง
ครับ
มีการมองถึง คุณค่า ของความเป็นพระ คุณค่าของความเป็นมรดกของชาติ
ครับ
คุณค่าของสิ่งโบราณวัตถุ ครับ
ก็ถือว่าเป็นบทเรียนของพี่ต้อยนะครับ50-60 ปีได้แล้วครับกับอยู่วงการพระเครื่องมานะครับก็คง
โอ้นานนานมากนานมากครับ
นะฮะ อันนี้เป็นเรื่องราวทั้งหมดของพี่ต้อยเมืองนนท์นะครับซึ่ง ได้เรียนรู้ชีวิตของพี่ต้อยนะครับกว่าจะมีวันนี้ไม่ง่ายนะครับพี่ต้อยครับ
โอ้ยากมาก
ครับวันนี้ผมพี่ต้อยต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ